大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนเรื่อง 水灯节水灯节 แปลว่าเทศกาลวันลอยกระทง หรือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ เนื่องในเทศกาลลอยกระทง 老师ขอพูดว่า祝大家水灯节快乐เทศกาลวันลอยกระทง 老师ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เทศกาลลอยกระทง ภาษาจีนพูดว่า 水灯节水灯节 มาดูความหมายกันนะคะ 水แปลว่าน้ำ 灯มาจากคำว่าโคมไฟ 节มาจากคำว่า เทศกาลนะคะ รวมกันก็คือ วันลอยกระทง หรือเทศกาลลอยกระทงนั่นเองค่ะ มาดูคำศัพท์เกี่ยวกับวันลอยกระทงกันนะคะ 水灯水灯กระทง 天灯天灯โคมลอย 香香ธูป 蜡烛蜡烛เทียน 芭蕉叶芭蕉叶ใบตอง คำว่าใบตองมีอีกคำหนึ่งนะคะ 香蕉叶香蕉叶ใบตอง ซึ่งเราสามารถใช้คำใดคำหนึ่งได้นะคะสำหรับคำว่าใบตองค่ะ 鲜花鲜花ดอกไม้สด 月花月花พลุ 月亮月亮พระจันทร์ เหอเซินเหอเซินพระแม่คงคา วันนี้ได้คำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาลวันลอยกระทงหรือ 水灯节หลายคำเลย มาดูประโยคนะคะ เราจะให้หนึ่งประโยคค่ะสำหรับวันนี้ ประโยควันนี้ก็คือ今天是水灯节แปลว่า วันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะสำหรับรูปประโยคนะคะคำว่าจินเทียนแปลว่าวันนี้ชื่อแปลว่าเป็นซุยเติ้งเจียก็คือวันลอยกระทง ประโยคนี้แปลว่า วันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะ หรือพูดเป็นภาษาจีนว่า今天是水灯节今天是水灯节วันนี้ได้คำศัพท์เกี่ยวกับ水灯节หลายคำเลยค่ะ รวมทั้งตัวอย่างประโยคด้วย 老师ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลวันลอยกระทงนะคะ 水灯节快乐 พบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。